เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องโลโบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปทำความรู้จักกับหนึ่งในตัวละครขวัญใจของหลายๆคนเลยนะครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าบิสกิตโอลิเวอร์ของเรานั่นเองครับและก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็สามารถกด Subscribe นะครับเพื่อที่เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาดูข้อมูลคร่าวๆของตัวโอลิเวอร์กันก่อนเลยนะครับโอลิเวอร์ของเรานั้นนะครับมีอายุอยู่ที่ประมาณ 45 ปีครับส่วนสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 180 เซนติเมตรครับแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 150 กิโลกรัมครับผมโอลิเวอร์ของเรานั้นนะครับทำงานเป็นนักฆ่าให้กับรัฐบาลของประเทศอเมริกาครับรวมถึงเขาเนี่ยเป็นนักโทษในเรือนจำแอริโซนาซึ่งตั้งอยู่ในประเทศอเมริกาอีกด้วยครับแต่ว่าโอลิเวอร์ของเรานะครับก็ไม่ใช่นักโทษธรรมดาที่เหมือนกับนักโทษทั่วๆไปที่อาศัยอยู่ในเรือนจำนั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นนักโทษที่ค่อนข้างที่จะมีความพิเศษกว่าคนอื่นๆอยู่ครับเรียกได้ว่าเรือนจำนั้นนะครับมันเปรียบเหมือนกับบ้านของเขามากกว่าที่จะเป็นคุกซะอีกนะครับโอลิเวอร์นั้นเนี่ยสามารถเข้าออกเรือนจำนั้นได้ตลอดเวลาตามที่เขาต้องการเลยนะครับและก็เขาเนี่ยก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่เรือนจำต่างๆนะครับเหมือนกับว่าพวกตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยเป็นคนรับใช้ของเขาเลยนะครับแถมห้องขังของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าห้องขังได้ไหมนะครับในที่นี้ผมขอเรียกว่าที่อยู่ในเรือนจำแล้วกันนะครับเพราะว่าสภาพห้องเนี่ยมันไม่เหมือนกับห้องขังที่เอาไว้ขังนักโทษเลยครับโดยที่อยู่ของเขานั้นนะครับมันโคตรที่จะหรูหรามากๆเลยนะครับแล้วมันก็เต็มไปด้วยสิ่งของที่มีราคาแพงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะต่างๆที่โคตรจะแพงนะครับแล้วก็เครื่องประดับอื่นๆอีกโคตรจะเยอะแยะเลยนะครับนอกจากนี้นะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็ยังมีฉายาว่า Mister Unchained อีกด้วยนะครับซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่จะไม่ถูกผูกมัดกับอะไรทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยก็คือผู้ที่มีอิสระที่สุดในประเทศอเมริกานั่นเองครับโอลิเวอร์นั้นนะครับถูกเรียกว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศอเมริกานะครับและก็เป็นชายคนเดียวในเรือนจำแอริโซนาที่โคตรที่จะมีอิสระมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าทางรัฐบาลของสหรัฐนั้นนะครับเห็นว่าการที่รัฐบาลเนี่ยยอมจ่ายค่าอาหารแพงๆยอมจ่ายค่าสิ่งของต่างๆที่หรูหราเพื่อที่จะมาปรนเปรอโอลิเวอร์นั้นเพื่อแลกมากับการที่เขานั้นเนี่ยจะไปไล่จับกลุ่มอาชญากรต่างๆที่เก่งๆที่รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องไปทุ่มทุนในการไล่ล่าอาชญากรเหล่านั้นนะครับก็แค่ส่งโอลิเวอร์ไปคนเดียวเนี่ยก็สามารถจับมาให้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าความสามารถของเขาคนเดียวนั้นนะครับมันก็อาจจะเทียบเท่าหรือว่ามีมากกว่ากองกำลังของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้ครับโดยส่วนใหญ่ของการฝึกฝนของโอลิเวอร์นั้นนะครับจะเน้นไปทางด้านการบริหารกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแต่นอกเหนือจากเวลาพวกนั้นแล้วนะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาหาความรู้จากการอ่านหนังสือในด้านต่างๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขานั้นนะครับเป็นเจ้าของของ ห้องสมุดขนาดใหญ่ในที่พักอาศัยของเขาในคุกแอริโซนานะครับนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความฉลาดนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงทักษะในการต่อสู้นะครับโอลิเวอร์นั้นนะครับน่าจะมีความรู้มากกว่าคนทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเอาเขาเนี่ยไปเทียบกับผู้ที่ศึกษาศิลปะการต่อสู้อย่างเชี่ยวชาญเช่นพวกโอโรจิโดโปะหรือว่าคากุไคโอนะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถเทียบกับคนพวกนั้นได้อยู่ดีครับลักษณะนิสัยของโอลิเวอร์นั้นนะครับจะมีความคล้ายกับฮันมะยูจิโร่อยู่พอสมควรครับผมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเย่อหยิ่งผยองแล้วก็ชอบดูถูกคู่ต่อสู้ของเขาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ชอบที่จะติดเล่นเวลาที่เขาต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่าตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับเช่นในตอนที่เขาเนี่ยได้ต่อสู้กับรอนนะครับนักสู้ที่ใช้วิชาล้วงกระเป๋าสุดเท่ในการต่อสู้ไลไตนะครับในตอนนั้นเนี่ยโอลิเวอร์ของเราก็ยังติดเล่นติดดูถูกคู่ต่อสู้อยู่ดีนะครับก็คือในตอนนั้นเนี่ยนะครับรอนเนี่ยเขาใช้วิชาล้วงกระเป๋าในการต่อสู้กับเขานะครับพี่โอลิเวอร์ของเราเนี่ยที่ไม่ได้ไปฝึกวิชาอะไรมากับเขานะครับก็ไปเลียนแบบวิชาของเขานะครับโดยตอนนั้นเนี่ยโอลิเวอร์เนี่ยได้ใส่กางเกงในตัวเดียวในการต่อสู้นะครับโดยเขาเนี่ยก็ได้ทำการก๊อปท่าของคู่ต่อสู้มาใช้นะครับถึงจะบอกว่าก๊อปท่ามามันก็ไม่เชิงนะครับเขาก็แค่ไปเลียนแบบมาเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ท่าอะไรเก่งเหมือนกับคู่ต่อสู้ด้วยนะครับโดยในตอนนั้นนะครับคู่ต่อสู้ก็ทำการโชว์วิชาล้วงกระเป๋าแล้วก็มาต่อยๆเขารัวๆนะครับแต่พี่โอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็เอาทำบ้างครับเขาเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกางเกงในแทนนะครับแต่สุดท้ายนะครับแกเนี่ยก็ใช้กำลังกล้ามเนื้ออันทรงพลังเนี่ยซัดเข้าไปที่คู่ต่อสู้ตรงๆอยู่ดีนะครับก็คือไม่ได้ใช้วิชาอะไรหรอกครับและก็สามารถเอาชนะไปได้ง่ายๆอยู่ดีครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าโอลิเวอร์ของเรานั้นนะครับเป็นทหารรับจ้างระดับ high-end ของประเทศอเมริกาเลยนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นอาชีพเดียวกับฮันมะยูจิโร่ด้วยนะครับแต่ว่าอเมริกานั้นนะครับเวลาที่จะเลือกใช้ทหารรับจ้างเนี่ยอเมริกานะครับจะเลือกใช้โอลิเวอร์มากกว่ายูจิโร่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าฮันมะยูจิโร่นั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้งานยากและก็ควบคุมได้ยากนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับโอลิเวอร์เนี่ยใช้งานได้ง่ายกว่ามากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ว่าเถอะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่จะควบคุมอะไรได้ง่ายขนาดนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ชอบทำงานในรูปแบบตัวของเขาเองนะครับก็เข้าไปลุยเดี่ยวตามสไตล์แกนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอลิเวอร์นั้นเนี่ยก็มีความเป็นมิตรมากกว่ายูจิโร่เยอะครับผมนอกจากนี้นะครับโอลิเวอร์เนี่ยก็ยังเป็น1ใน 3 บุคคลที่มีความอันตรายและก็มีความสำคัญมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับซึ่ง1ใน 3 คนนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยฮันมะยูจิโร่แล้วก็เกบาแล้วก็โอลิเวอร์ของเรานั่นเองครับซึ่ง 3 คนนี้นะครับจะถูกติดตามจาก GPS จากดาวเทียมที่อยู่นอกโลกนะครับตามติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโดยไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหนหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับซึ่งนี่นะครับก็ถือเป็นการยืนยันได้ว่าป๋าโอลิเวอร์ของเรานั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นอันตรายมากๆเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยแหละครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของความสามารถคร่าวๆของโอลิเวอร์กันบ้างครับโอลิเวอร์นั้นนะครับเป็นชายที่มีรูปร่างใหญ่โต มากๆเลยนะครับซึ่งน้ำหนักของเขาทั้งหมดนะครับมันก็มาจากกล้ามเนื้อที่โคตรจะแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งกล้ามเนื้อของโอลิเวอร์นั้นนะครับมันก็เป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งมากๆนะครับมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยกำลังใส่ชุดเกราะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโอลิเวอร์นะครับเคยโดนปืนลูกซองยิงในระยะประชิดมาแล้วนะครับแต่นั่นมันก็ไม่สามารถทำอะไรกล้ามเนื้อของเขาได้เลยนะครับหรือแม้แต่ดาบคาตานะนะครับเขาก็เคยโดนฟันมาแล้วนะครับแต่ก็ฟันไม่เข้าครับผมซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอลิเวอร์เนี่ยจะเน้นไปทางการฝึกกล้ามเนื้อของเขาเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งโปรแกรมการฝึกของเขานั้นครับมันก็มีความที่โคตรแสนจะโอเวอร์มากๆเลยนะครับเช่นการที่เขาเนี่ยจะฝึกกล้ามเนื้อด้วยการไปดึงกับเฮลิคอปเตอร์อะไรประมาณนี้แหละครับนอกจากนี้นะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็ยังมีความถึกที่เข้าขั้นซูเปอร์แมนเลยแหละครับเรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายแท้งจากเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับในการต่อสู้ส่วนใหญ่ของเขานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับใครเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่เก่งอยู่ในระดับตัวบัคของเรื่องเนี่ยก็ไม่มีใครที่สามารถเอาเขาลงได้เลยแหละครับอย่าว่าแต่เอาลงเลยนะครับแค่จะสร้างบาดแผลเขาเนี่ยก็ยังยากเลยครับโดยปกติแล้วนะครับโอลิเวอร์นั้นเนี่ยจะไม่ค่อยที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้สักเท่าไหร่ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เขาต่อสู้นั้นนะครับเขาเนี่ยมักจะใช้แค่ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและพละกำลังของเขาเป็นหลักเท่านั้นครับอย่างในตอนที่เขาเนี่ยได้ต่อสู้กับยูไคโอนะครับในตอนนั้นเนี่ยยูไคโอนะครับได้ทำการโมโอ้อวดว่าร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งราวกับเพชรครับเรียกได้ว่าออกตัวแรงมากๆเลยนะครับแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยพอมาเจอกับป๋าโอลิเวอร์ของเราจริงๆนะครับสุดท้ายตัวยูไคโอก็แพ้หมดรูปแบบ easy เลยแหละครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่โอลิเวอร์เนี่ยได้ทำการต่อสู้กับเกเบลแล้วนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเกเบลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มี GPS ตามตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับโอลิเวอร์นะครับในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยโอลิเวอร์นะครับได้ทำการต่อยหน้าไปที่เกเบลอย่างแรงนะครับพลังการต่อยในครั้งนั้นนะครับมันทำให้ GPS ทั่วทั้งโลกเนี่ยเกิดผลกระทบนะครับและก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้งาน GPS อยู่ทั่วโลกในขณะนั้นนะครับและพลังหมัดของโอลิเวอร์นั้นนะครับเรียกว่าอยู่ในขั้นที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโดยจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่โอลิเวอร์เนี่ยได้ต่อสู้กับ Baki นะครับในตอนนั้นเนี่ยโอลิเวอร์นะครับได้ทำการต่อย Baki จนทะลุกำแพงไปเลยนะครับนอกจากนี้นะครับโอลิเวอร์ของเรานั้นเนี่ยครับก็ยังสามารถทำลายประตูเหล็กหนาๆได้อย่างง่ายดายด้วยมือเปล่าอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับโอลิเวอร์ของเราเนี่ยก็ยังมีพลังที่คล้ายๆกับ Healing Factor ใน X-Men ด้วยนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูความเสียหายและอาการบาดเจ็บต่างๆได้ไวมากๆเลยนะครับโดยตอนที่โอลิเวอร์เนี่ยโดนปืนลูกซองยิงระยะประชิดเข้าไปในตอนนั้นนะครับเขาก็ใช้เวลาในการรักษาตัวเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะครับและการรักษาของเขาเนี่ยมันก็ง่ายแสนง่ายนะครับก็คือเขาเนี่ยก็แค่ไปกินสเต็กครับแล้วก็หายเลยแหละครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวโอลิเวอร์ที่ผมได้ทำการรวบรวมมาจากเว็บไซต์ต่างๆมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังนะครับซึ่งในเว็บไซต์นั้นนะครับข้อมูลของตัวโอลิเวอร์เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมก็เลยทำการเสริมข้อมูลจากความคิดส่วนตัวของผมบ้างนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลในส่วนไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับและก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ